ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอากล้วยข้างบนนะฮะเห็นไหมฮะ นี่คือวิธีการตัดกล้วยนะฮะ อย่างแรกเราต้องขึ้นบันไดก่อน เพราะมันสูงนะฮะ โอ้โหเสียวอ่ะ โอเคไหมเนี่ย จับให้หน่อยดิ
อ่ะฮะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เสียวเสียว ขาสั่นไปหมดแล้วทุกคน คือกล้วยที่เราเอาบนต้นมานะฮะ ก็ สุกเต็มทีแล้วครับผม
ไม่เต็มทีแต่ว่ามัน
แต่ว่าบางลูกนะครับตัวนี้นะฮะที่แมงกินนี่ครับสุกแล้วฮะ
กระรอกกิน
กระรอกกินนะครับผมตัวนี้ นี่คนกินก็ได้นะครับนี่
นี่สุกแล้วอันนี้ไม่โดนยังไม่โดนแทะ
เดี๋ยวกินให้ดูฮะกินให้ดู กินกล้วยให้ดู นี่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะฮะจากต้น ยอดฮะ
ใช่
ขายแล้วไปขายเอาไปขาย
จามหวีนะคะ
เจอหน้าเธอกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องทนทำเหมือนไม่มีอะไร ทั้งที่ฉันนั้นอยาก ขอร้องให้เธอเปลี่ยนใจ ให้กลับมาเหมือนวันที่เคยรักกัน มองหน้าเธอวันนี้ เธอช่างมีความสุข ไม่เหมือนตอนรักกับฉัน เขาที่เป็นคนใหม่ คงเป็นผู้ชายในฝัน เมื่อหมดความสำคัญ
กินไหม
ฉันคงต้องทำใจ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ในกาดนะครับว่าตอนเนี้ย100ครับได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะซื้อข้างหลังนี้นะครับ อันนี้คือของสดๆนะครับจากสวนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่ารั้วนะครับที่เชียงใหม่นะครับผม ว่า100เนี่ย ในเมืองอยู่ได้ไหม1วันนะครับดูสิครับว่าได้อะไรบ้างนะฮะตรงนี้นะฮะ100 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรบ้าง
ยาวค่ะกว่าจะ
เออ
มะม่วงกับหมอกูเอ้ยดูของเราดูเนอะ
โอเคนะครับอันนี้คือผลสรุปนะครับว่า100 บาทนะครับ ได้เท่านี้นะฮะเห็นไหมฮะ อยู่ได้หลายวันเลยครับผมทีนี้ อันนี้หน่อนะครับ60 บาทนะครับเนาะ โอ้มีหลายมีเยอะมากนะครับอันนี้อยู่ได้ 3
หลายหัว
ต้องลงวิดีโอด้วยนะ
วันนะฮะ ครับ <laughs> อันนี้เป็นอะไรนะ
ค่ะ หน่อ
หอม
ดอกหอม
อันนี้ไม่ใช่
หน้าหวาน
ดอกหอม ดอกหอม อันนี้20 บาทนะครับไม่ใช่นะ20
แตงกวา
บาท
20
อันนี้20 บาทอันนี้
25
25ครับแม่ค้าลด5 บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เหลือ100 บาทนะครับได้เท่านี้นะครับโอ้ แสดงว่าอยู่ในเมืองนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับก็ซื้อไปเยอะๆแล้วก็ทำกินเองนะครับมันจะถูกกว่านะครับผม ยุงก็กัด